คือคำว่าหาประธานให้เจอเนี่ยในความหมายของพี่นะทุกคนมันคือ เราต้อง มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเอ้ยประธานเอกพจน์ต้องไปกับ verb เอกพจน์แต่ลักษณะสำคัญเลยคือขอวางโทรศัพท์ก่อนก็คือว่าเราจะต้องดูด้วยว่าเฮ้ยในเรื่องของประธานอะเราจะเอาอะไรเป็นประธาน มันต้องเอาตั้งแต่ตรงนี้ก่อนซึ่งพอเวลาพี่เจอคนเนี่ยเขียนประโยคอย่างนี้สมมุติเขาคิดประโยคอย่างนี้ขึ้นมาในหัว นะคะแล้วพี่เคยเจอคนทำมาประมาณว่าก็ทำอย่างนี้เลยบางกรณีใช่ไหมก็เป็น some cases ใช่ป่ะ แล้วก็อะไร take medicine not enough อย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลย take medicine นะ is not enough แล้วก็จุด สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้คืออะไรคะสมมติถ้าพี่มีประโยคอย่างนี้บางกรณีแค่รับประทานยานั้นไม่เพียงพอและพี่แปลแบบว่าแปลเลยอย่างเงี้ยก็เป็น some cases take medicine is not enough ประโยคอันนี้คือผิดมันใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า อ่ะมาดูตามความเป็นจริงก่อนนะทุกคน เฮ้ย อันเนี้ยเห็นไหมถ้าเวลาเราอ่านเนี่ยเราดูนะคะ some cases take medicine คือ take medicine ตรงเนี้ยอ่ะทุกคนจะเห็นว่า take medicine มันคือกริยาถูกปะกรณีถ้าพี่ดูเนี่ยอันนี้คือกินยาถูกปะแล้ว some cases กลายเป็นว่าบางกรณีกินยาถามว่ากรณีทำกริยาคือกินยาได้ปะอันนี้คำตอบคือไม่ได้ค่ะทุกคนคะอันนี้ก็คือแปลว่าประโยคนี้มันผิดมาตั้งแต่ในเรื่องของการตั้งมันผิดมาตั้งแต่ในมุ้งแล้วว่าทุกคนพูดก็ประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยถามว่าพี่จะแก้ไขยังไงเราต้องมานั่งดูตั้งแต่ความคิดของเราค่ะพยายามแบบวิเคราะห์ไปว่าเฮ้ยอะจากประโยคง่ายๆอย่างเงี้ยคิดว่าอะไรอะเป็นกริยา เป็นประธานและกริยาคือประธานมันจะต้องไปกับกริยา